สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่part สุดท้ายของ chapter ที่ 4 นะคะ ใน part นี้เราจะมาเรียนรู้การสร้างเกมตรวจจับสีค่ะ โปรเจกต์นี้นะคะเรียกว่าเกมตรวจจับสี มาดูกันว่ามันทำงานยังไงค่ะ เมื่อกดปุ่ม A จะเริ่มเกมด้วยการนับถอยหลัง 5 วินาที OLED จะแสดงชื่อสีแบบสุ่มให้ผู้เล่น โดยผู้เล่นจะต้องวางการ์ดสีให้ถูกต้องเหนือเซ็นเซอร์สีอย่างรวดเร็ว เมื่อ RGB LED สว่างขึ้น หากผู้เล่นตอบสีที่ถูก เสียงของสัญญาณเตือนจะเล่นเมโลดี้ที่น่าตื่นเต้น พร้อมข้อความ Well done บนหน้าจอ แต่หากผู้เล่นตอบผิดนะคะ เสียงสัญญาณเตือนจะดัง 3 ครั้ง และบนหน้าจอ OLED นะคะ จะแสดงข้อความ try again ค่ะ จากนั้นไฟจะดับลงหลังจากการนับถอยหลัง 5 วินาที มาเริ่มต้นด้วยการเขียนโค้ดสำหรับกิจกรรมนี้กันค่ะ บรรทัดที่ 1-3 import library ทั้งหมด 9 library เพื่อการทำงานของโค้ด รวมถึง library APDS สำหรับเซ็นเซอร์ตรวจจับสี Adafruit LSD 1306 สำหรับจอ OLED NeoPixel และ Library Random สำหรับการสุ่มตัวเลขค่ะ บรรทัดที่ 5-18 จะทำการกำหนดค่า APDS sensor จอ OLED Buzzer ที่ pin GP21 ปุ่ม A ที่ GP0 และโมดูล RGB LED ที่ pin GP4 ค่ะ บรรทัดที่ 20 กำหนดลำดับของโน้ตดนตรีในรูปแบบของความถี่ของเมโลดี้ โดยจะเล่นตอนผู้เล่นเดาสีที่ถูกต้อง บรรทัดที่ 21 สร้าง array กำหนดความยาวของโน้ตแต่ละตัวในตำแหน่งที่สอดคล้องกันใน array melody note ตัวอย่างเช่น 0.12 หมายความว่าโน้ตนั้นจะเล่นเป็นเวลา 0.12 วินาที บรรทัดที่ 23 array color ประกอบไปด้วยชื่อของสีต่างๆ ที่ใช้ในเกม บรรทัดที่ 25-28 สร้างข้อความเริ่มต้นถึงคำแนะนำให้ผู้เล่นกดปุ่ม A เพื่อเริ่มเกม บรรทัดที่ 31 เคลียร์แถบ RGB LED บรรทัดที่ 32 รอการกดปุ่ม A เพื่อที่จะเริ่มเกม บรรทัดที่ 34 เคลียร์จอแสดงผลเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับเกม บรรทัดที่ 36 เลือกสีแบบสุ่มจาก Array Color ที่สร้างขึ้นในบรรทัดที่ 23 บรรทัดที่ 38 แสดงชื่อสีที่สุ่มบนจอ OLED บรรทัดที่ 41 เปิดไฟของแถบ RGB LED ให้เป็นสีขาวเพื่อระบุการเริ่มต้นของเกม บรรทัดที่ 42 แสดง time left วรรค second โดยที่ช่องว่างจะถูกแทนที่ด้วยวินาทีในโค้ดหลังจากนี้ค่ะ บรรทัดที่ 44 สร้าง for loop ด้วยช่วงตัวเลขตั้งแต่ 5 ลงไปจนถึง 0 บรรทัดที่ 45 บรรทัดนี้ล้างพื้นที่สี่เหลี่ยมบนจอแสดงผลที่พิกัด 70 และ 50 ด้วยขนาด 10 คูณ 7 โดยที่ว่างจะถูกใช้เพื่ออัปเดตค่าระยะเวลาและวินาทีที่อยู่ระหว่าง time left และ second บรรทัดที่ 46 บรรทัดนี้แสดงค่าปัจจุบันของการนับถอยหลัง เป็นข้อความบนจอ OLED บรรทัดที่ 48 บรรทัดนี้จะทำให้มี interval 1 วินาที เพื่อการทำงานประสานกับการนับถอยหลัง บรรทัดที่ 50 หาก
ค่าระยะห่างน้อยกว่า 10
แสดงว่าไม่มีการตรวจพบวัตถุเหนือ proximity sensor บรรทัดที่ 51 ถึง 58 หากตรวจไม่พบวัตถุจะแสดงข้อความตามด้วยเสียงเตือน 3 ครั้งจาก buzzer ที่ถูกระบุจาก input ที่ไม่ถูกต้องบนเซ็นเซอร์ APDS บรรทัดที่ 60 ถึง 61 อ่านข้อมูลสีและแสดงค่าสีแดง เขียว น้ำเงิน และ clear ไปยังคอนโซล บรรทัดที่ 62 ถึง 73 บรรทัดต่อไปนี้กำหนดสีที่ตรวจพบโดยอ้างอิงจากค่า RGB โดยเปรียบเทียบค่าเหล่านี้กับอีกค่าหนึ่ง บรรทัดที่ 79 เงื่อนไขนี้ตรวจสอบว่าสีที่ตรวจพบเท่ากับสีที่สุ่มเลือกไว้ตอนต้นของเกมหรือไม่ บรรทัดที่ 80 ถึง 85 ถ้าสีที่ตรวจพบตรงกับสีที่สุ่ม จอ OLED จะแสดงข้อความตามที่คุณเห็นอยู่บนหน้าจอเลยนะคะ ตามด้วยเสียงจาก Melody Note และ Melody Duration Array ใน loop ค่ะ บรรทัดที่ 86 ถึง 93 ถ้าสีที่ตรวจพบไม่ตรงกับสีที่สุ่ม จอ OLED จะแสดงข้อความ try again และเสียง buzzer 3 ครั้ง ลองรันโปรแกรมของเราดูค่ะ สร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับอาการตาบอดสี โดยให้เพื่อนๆของคุณได้สัมผัสกับโปรเจกต์นี้ หากผู้เล่นตาบอดสี โปรเจกต์นี้จะทำให้พวกเขาระบุประเภทของอาการตาบอดสีได้ รวบรวมผลลัพธ์ที่แสดงดังนี้ ยิ่งทำพลาดมากเท่าไหร่ที่สีเขียว สีแดง หรือสีน้ำเงิน หรือสีเหลืองมากเท่าไหร่ ก็จะระบุได้ง่ายขึ้นว่าเป็นอาการที่อยู่ในประเภทใด อาจเป็นเรื่องน่าหงุดหงิดสำหรับผู้เล่น เมื่อผู้เล่นได้รับสีที่เหมือนกัน 3 ครั้งติดต่อกัน แต่น่าเสียดายที่การใช้ฟังก์ชันสุ่ม หมายความว่ายังคงจะมีโอกาสเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เราสามารถใส่การเช็คโค้ดก่อนการสุ่มสี เพื่อขจัดความเป็นไปได้ของการสุ่มสีซ้ำ ตอนนี้มาสร้างฟังก์ชันเพื่อการสุ่มสีกันเถอะ ซึ่งจะช่วยให้โค้ดของเราเนี่ยเรียบร้อยมากขึ้นอีกด้วย และนี่คือ Final Code สำหรับ Challenge นี้ คุณอาจสงสัยว่าจะทำอะไรได้อีกเพื่อผู้เล่น เพราะอย่างหนึ่งที่เราสามารถปรับปรุงเกมได้คือ การให้คำใบ้แก่ผู้เล่น มาดูกันว่าจะเป็นยังไง เกมจะยังคงเป็นเหมือนเดิม แต่แทนที่จะให้ RGB LED ตอนแรกสว่างขึ้นเป็นสีขาวทั้งหมด ก็ให้ RGB LED ที่ ID 0 แสดงสีตามที่สุ่มได้ ซึ่งจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถเลือกสีให้ตรงกับสีที่สุ่มได้ และเพิ่มโอกาสในการตอบคำตอบที่ถูก นี่คือ Final Code สำหรับ Challenge นี้นะคะ มาลองดูกันเลย ทำได้ดีมากเลยค่ะสำหรับ Chapter 4 ซึ่งก็จบไปแล้วนะคะ ในวิดีโอถัดไป เราจะมาเรียนรู้วิธีการใช้ Servo Motor นะคะ และก็ Proximity Sensor ค่ะ ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปค่ะ